นิทานเรื่อง กรรมตามสนอง เมื่อครั้งพระเจ้าพาราณสีทรงปกครองเมือง พระองค์ทรงมีพระราชโอรสอยู่องค์หนึ่ง นามว่า พรหมทัตกุมาร เมื่อพระโอรสทรงเจริญวัย พระองค์จึงส่งให้ไปศึกษาศิลปวิทยา ที่สำนักอาจารย์ทิสาปาโมกเมืองตักกศิลา ซึ่งเป็นสำนักสอนศิลปศาสตร์ ที่มีกุลบุตรจากตระกูลกษัตริย์ ตระกูลพราหมณ์ และตระกูลเศรษฐีไปเล่าเรียนกันมาก พรหมทัตกุมารนั้น มีนิสัยหยาบช้า โหดร้ายมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ซึ่งอาจารย์ทิสาปาโมกต่างรู้กันดี จึงช่วยกันพร่ำสอนพระโอรสอยู่เสมอ หวังให้มีความประพฤติและอัธยาศัยดีขึ้น ไม่หยาบกระด้างอย่างที่เป็นมาและเป็นผู้มีเหตุมีผล เมื่อจบการศึกษาแล้ว พรหมทัตกุมารได้เสด็จกลับพระนคร เพื่อแสดงศิลปศาสตร์ถวายแก่พระบิดา จนพระบิดาพอพระทัยแต่งตั้งให้เป็นอุปราช ต่อมาไม่นานพระเจ้าพาราณสีก็สวรรคตลง พรหมทัตกุมารจึงขึ้นครองราชย์สืบแทน ในพระนาม พระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงมีปุโรหิตชื่อปิงคียะ เป็นคนสนิทที่คอยให้คำปรึกษาในการว่าราชการแผ่นดิน ปิงคียะซึ่งเป็นคนหยาบช้าโลภจัด บ้ายศบ้าอำนาจ ยุยงให้พระเจ้าพรหมทัตรุกรานเมืองต่างๆ เพื่อจะได้เป็นจอมจักรพรรดิแห่งโลก วันหนึ่งปุโรหิตปิงคียะ เกิดแผนร้ายในใจ อยากมีอำนาจล้นฟ้าเพราะพระเจ้าพรหมทัตนั้นก็อยู่ในกำมือของตนแล้ว แบบชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ จึงได้กราบทูลให้พระเจ้าพรหมทัตให้ยกทัพไปตีเอาเมืองต่างๆในชมพูทวีปมาให้หมด แล้วจับกษัตริย์ของเมืองเหล่านั้นมาฆ่าเสีย คิดแล้วก็ทูลให้พระเจ้าพรหมทัตทราบถึงแผนการที่วางไว้ พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นด้วยทันที จึงมีรับสั่งให้ยกทัพออกไปจับกษัตริย์จากแว่นแคว้นต่างๆมาให้ครบ ทั้งหมดหนึ่งพันพระองค์ และเมืองที่คิดจะตีเป็นเมืองสุดท้ายก็คือเมืองตักกศิลา ฝ่ายเมืองตักกศิลานั้น ก็ได้อาจารย์ทิสาปาโมกมาเป็นที่ปรึกษา อาจารย์ทิสาปาโมกรู้ดีว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงในอนาคต จึงแนะนำให้พระราชาแห่งนครตักกศิลา ซ่อมแซมพระนครเป็นการใหญ่ สร้างกำแพงเมืองอย่างแข็งแรง สร้างป้อมปราการสำหรับป้องกันศัตรูไว้พร้อมสรรพ เมื่อพระเจ้าพรหมทัตเห็นว่าจะต้องตีเมืองตักกศิลาให้แตกเสียที จึงยกทัพไปยังเมืองตักกศิลาทันที โดยนำพระราชาเฉลยศึกหนึ่งพันพระองค์ไปด้วย แต่พอสั่งกองทัพโจมตีเมืองตักกศิลา ก็ไม่สามารถตีเอาเมืองตักกศิลาได้ง่ายๆเหมือนเมืองอื่นๆที่ผ่านมา ท่านปุโรหิต คราวนี้เราจะทำอย่างไรกันดีล่ะ พระเจ้าพรหมทัตจึงตรัสถามปุโรหิตว่ามีแผนเช่นไรต่อ เพราะเมืองนี้ดูท่าจะกินแรงไม่ใช่น้อย ข้างฝ่ายปุโรหิตผู้โง่เขลาได้แนะนำให้ควักดวงตาของพระราชาหนึ่งพันพระองค์แล้วปลงพระชนเสีย ให้เอาลำไส้ของกษัตริย์หนึ่งพันพระองค์มาต่อกัน นำไปพันรอบต้นไทรเพื่อสังเวยเทวดาประจำต้นไทร ปุโรหิตกล่าวต่อว่า ถ้าทำดังนี้ ข้าเชื่อว่าพระองค์จะได้รับชัยชนะจากเมืองตักกศิลาโดยเร็วแน่นอน พระเจ้าพรหมทัตทรงเห็นชอบด้วยตามที่ปุโรหิตแนะนำ จึงรับสั่งให้ทหารที่มีร่างกายกำยำทำตามที่ปุโรหิตบอกนั้น แล้วให้เอาศพทิ้งในแม่น้ำคงคา เมื่อทำพิธีเสร็จก็ให้ลั่นกลองรบทันที แต่ยังไม่ทันได้ลั่นกลองรบ ขณะนั้นมียักษ์ตนหนึ่งชื่ออชิตกตะ ได้เฝ้าดูเหตุการณ์ดังกล่าวมาโดยตลอด จนเกิดหมดสิ้นศรัทธาเลิกเคารพยำเกรงองค์ราชาอีกต่อไป จึงได้เข้ามาทำร้ายพระเจ้าพรหมทัต แล้วควักเอาดวงตาข้างขวาของพระเจ้าพรหมทัตออกมา เพื่อให้รู้ถึงรสชาติที่ได้กระทำต่อผู้อื่น แล้วยักษ์อชิตกตะก็พูดขึ้นว่า พวกเจ้าเห็นเช่นไร ความป่าเถื่อนหยาบช้าของพระราชา ที่คิดถึงแต่อำนาจของตนเอง จนลืมความเมตตาของเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน หากใครเห็นด้วยกับความคิดของข้า เพื่อเกิดความสงบสุขของมวลประชา ก็ขอให้ยุติการกระทำอันหยาบช้านี้ แล้วกลับบ้านเมืองของท่านเสีย ฝ่ายทหารก็เห็นด้วยกับความคิดของอชิตกตะ ทำให้กองทัพต่างพากันแตกสานซ่านเซ็นไป พระเจ้าพรหมทัตเมื่อเสียดวงตาข้างหนึ่งไป ก็มีอาการเจ็บปวดทุกขเวทนา จึงเสด็จไปนอนหงายบนแท่นนโคนต้นไทร ขณะนั้นมีแร้งตัวหนึ่งคาบเอากระดูกซึ่งมีปลายคมกริบมาจับอยู่บนยอดไม้ เมื่อมันกินเนื้อหมดแล้วก็ทิ้งกระดูกลงมา ปลายกระดูกลอยมาตกลงที่ดวงตาข้างที่เหลือของพระเจ้าพรหมทัตอย่างเหมาะเจาะ ราวเหมือนถูกเหลาเหล็กปักลงก็ไม่ปาน เลยทำให้ดวงตาอีกข้างแตกไป ดวงตาของพระเจ้าพรหมทัตจึงบอดสนิทไปทั้งสองข้าง พระองค์ได้รับความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส ทำให้ในใจนั้นหวนระลึกไปถึงคำสอนของอาจารย์ ท่านอาจารย์เคยสอนไม่ให้เราทำบาป เพราะบาปนั้นจะย้อนกลับมาทำให้เราเกิดทุกข์ได้ในภายหลัง แต่นี่ปุโรหิตปิงคียะ กลับแนะนำว่า ต้นไทรมีเดชานุภาพบันดาลให้เรารบชนะได้ เราจึงสังเวยโดยฆ่ากษัตริย์หนึ่งพันพระองค์ ต้นไทรที่มีกิ่งก้านสาขาและมีใบดกหนาเสียเปล่า แต่ไม่อาจปกป้องภัยอันตรายให้เราได้เลย ชรอยบาปที่เราก่อขึ้นจะย้อนนำทุกข์มาให้เราแล้ว และทุกข์อันเกิดจากควักในตาของคนอื่น บัดนี้ทุกนี้เราได้รู้แล้ว มันย้อนกลับมาถึงเราแล้วเช่นกัน ขณะเดียวกันก็ทรงหวนระลึกถึงพระมเหสี ทรงรำพึงรำพันว่า พระนางอุพรี มเหสีของเรา ผู้มีผิวพรรณประดุจทองคำ ลูบไล้ด้วยแก่นจันแดง ผู้มีมารยาทงดงาม สงบเสงี่ยม บัดนี้เราคงไม่ได้เห็นนางอีกแล้ว เราคงต้องตายแน่นอนแล้ว แต่ความทุกข์ใด ก็ไม่เท่าความทุกข์ ที่จะไม่ได้เห็นนางอุพรีมเหสีอีกแล้ว มันแสนทรมานยิ่งกว่า การที่เราต้องตายเสียอีก พระเจ้าพรหมทัตทรงพร่ำเพ้ออยู่อย่างนั้น ความทุกข์ก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณ จนในที่สุดพระองค์ทนความเจ็บปวดอยู่ไม่ไหวจึงสิ้นพระชนอยู่ณที่นั้นเอง ฝ่ายปุโรหิตปิงคิยะคนโฉด เมื่อสิ้นพระเจ้าพรหมทัตแล้ว ก็ไม่สามารถควบคุมทัพได้ ทหารทั้งหมดต่างแตกตื่นพากันหลบหนีไปหมด ปุโรหิตปิงคิยะผู้มีจิตใจเหี้ยมโหด และมักใหญ่ฝ่ายสูง จึงถูกยักษ์อชิตกตะฆ่าตายในเวลาต่อมา แล้วโยนศพทิ้งในแม่น้ำคงคา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากใครทำกรรมใดไว้ ย่อมจะได้รับผลกรรมนั้นอย่างแน่นอน จะต้องประสบกับเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง อยู่ที่ว่าเหตุการณ์นั้นจะปรากฏช้าหรือเร็วเท่านั้น แต่ย่อมส่งผลให้ประจักษ์แก่ผู้นั้น ดังนั้นเราควรจะเป็นผู้ที่หนักแน่นมั่นคงอยู่กับการทำความดี อย่าทำบาปกันจนคุ้น ครั้นเมื่อบาปไม่ส่งผลก็เลยนึกว่าทำบาปเป็นสิ่งที่ดี แต่ทำบาปนี่แหละจะทำให้เรามีปัญหาติดตามข้ามภพข้ามชาติ ซึ่งการไปแก้ไขที่ปลายเหตุเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมาก มีแต่รับใช้ผลกรรมที่จะเกิดขึ้นเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นดีที่สุดคือทำแต่บุญกุศล เว้นไกลจากบาปทุกๆชนิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นจิตใจของเราให้ผ่องใสอยู่เนืองนิด จะทำให้ชีวิตของเรามั่นคงดำรงอยู่ในเส้นทางแห่งความดียิ่งยิ่งขึ้นไป